เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม Naruto Mobile นั่นเองนะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเกมเนาะที่เปิดมานานมากๆแล้ว10 ปีแล้วเนาะ เลยมีร่างอันนี้10 ปีมา Naruto 10 ปีมา ก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมเริ่มมาเล่นเกมนี้แบบจริงๆจังๆเนาะ
また来年会おうな。
นี่ Naruto ร่าง10 ปี ผมเองก็มีเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปรีวิว Naruto กันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ตัวละครอย่างโอบิโตะนั่นเองนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่เป็นโอบิโตะ ร่างอันนี้เนาะ6วิถีเนาะ ร่างที่สถิตร่าง10หางนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองกัน ก็มาดูว่าตัวละครโอบิโตะมันทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะ อันนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่นะ ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่แบบว่า เพิ่งจะมาเริ่มเล่น เดี๋ยวว่าจะค่อยๆเล่นค่อยๆไปเรื่อยๆ ส่วน เดี๋ยวเราไป test ตัวในอันนี้กันในโหมด PVP พอดีว่าผมได้ตัวทดลองมาที่เป็นโอบิโตะพอดีว่าผมสุ่มกาชาไปแบบบ้าคลั่งเกิน <laughs> นี่คือผมสุ่มกาชาไปประมาณนี้ นี่103โลเนาะเขาเลยแจกโอบิโตะมาให้เรา ทดลองเล่น ก็เลย ถือโอกาสนี้มา ทดลองไปในตัวด้วยเลย เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยโหมดก็เริ่มในโหมด rank เลยก็แล้วกันนะ เรา test ใน rank เลย อาจจะ test สักตาสองตา ก็ทีมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเอาโอบิโตะเล่นก่อน แล้วก็ Naruto
これはなんだ？
แล้วก็นี้ เพราะ rank ผมมันยังไม่สูงด้วย มันก็เลยแบบว่าพอมา test ได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าโอบิโตะจะเป็นยังไง จริงๆผมก็ลองเล่นมาแล้วแหละนะ นี่ตอนเริ่มมาแม่งอย่างเท่ โอบิโตะก็ประมาณนี้ จะมี skill พิเศษ 4 อันเนาะ แล้วก็เป็น skill พวกนี้ อันนี้จะเป็นตีปกติ นี่ ตี โอ้ย ไอหมอนี่เอาจริงวะตีหนึ่งนี่ อันนี้น่าเจอคนนะ นี่ อันนี้คือโจมตี5จังหวะเนาะ1 2 3โดนขัดจนได้ แล้วก็เริ่มจาก skill นี้เลย skill นี้มีอันนี้ เป็นลำแสงโลเซโลนี่ เป็นการยิงเซโลแล้วก็พอเรามี skill นี้เด้งขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีปกติ ปุ๊บปุ๊บ นี่เห็นปะ คือ skill มันจะถูกใช้นะ โอ้ยเขาเรียกสัตว์มาด้วยวะ มา นี่ มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ skill นี้รู้สึกว่าเวลาตั้งท่าแล้วมันเหมือนจะสะท้อนได้นะ โอเคเราชนะ เราชนะอยู่เพราะเลือดเราเยอะกว่า เดี๋ยวเริ่มใหม่อันนี้จะเป็น skill ตีปกติเลยนะ นี่ตีปกตินี่ อันนี้เป็น skill สะท้อน เป็น skill สะท้อนนะคือมันจะยืนตัวแข็งแล้วก็ มันเวลาศัตรูโจมตีเรามาเราจะไม่อันนี้ เราจะไม่เคลื่อนไหวหรือว่าล้มเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill ปล่อยเซโร่ทั่วๆไป นี่เห็นปะ เนี่ยตะกี้มันตีมาเนาะแล้วเรากด skill นั้นไปมันก็คือมันจะนี warp มาเลย ประมาณนี้ ส่วนวิธีเก็บ stack ในที่นี้ก็คือเราสามารถได้จากการที่กด skill เนาะ นี่ ประมาณนี้ ผมอาจจะอธิบายไม่เข้าใจยากหน่อยนะคือผมไม่ค่อยถนัดอธิบายเกมต่อสู้เท่าไหร่ อันนี้คือ skill ป้องอันนี้เนาะเคาน์เตอร์นี่เห็นปะ นี่ เราสามารถกดได้หลายจังหวะ แล้วก็ตอนนี้เรามี passive นี้แล้วเนาะ passive นี้วิธีในการใช้คือเราโจมตี3จังหวะคือมันจะใช้ skill นี้ให้เราทันที ก็เข้าก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเริ่มจริงจังเลยเดี๋ยวจะได้รีวิว ultimate ด้วยเลย มาวิธีเล่นของผมก็คือเริ่มมาผมก็ซัดโจมตีปกติก่อนเลย แล้วก็ เขาอันนี้แล้วนี่แล้วก็ปล่อยเซโร่ โอ้ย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  โอ้ยอามาเทลัสวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ มาดิผมเองก็ลำได้เหมือนกันนะมา นี่เราเซ็นกัน มา <laughs> นี่ นี่ มา จบแค่นี้แหละ ultimate ไม่มีชื่อแล้วว่า ไม่ตายหรอวะเหลืออีกเหรอ เรียบร้อย คร่าวๆก็ประมาณนี้นะโอบิโตะก็ถือว่าเล่นง่ายเนาะ วิธีการเก็บ stack อะไรส่วนใหญ่มันมาจากการโจมตีอยู่แล้วนะ เล่นเวลโอเคเดี๋ยวผมลองอีกสักตาหนึ่ง รอจับคู่ อาจจะเจอคนที่จริงใจขึ้นมา รอบนี้เจอเป็นจิระยะ เอาเรื่องเจอสามนินจาในตำนาน สมัยยังเป็นอันนี้อยู่โจนิน มา โอเคเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวสไตล์การเล่นของผมก็เหมือนเดิมคือ ตีเน้นตีปกติก่อน เดี๋ยวรอเขา warp ถ้าเกิดเขาไม่ warp ก็เสร็จเรา นี่ ลำ โอเค นี่ตอนกดเคาน์เตอร์มันสามารถ warp ได้เนาะ แล้วก็ skill หนึ่งมันสามารถลากขึ้นไปหา skill 2อย่างนี้ได้ แต่ต้องรอให้ skill 2มันมี cooldown ด้วยนะ โอเคเราปล่อยให้เขาลำไปก่อน นี่อย่างนี้ถ้าเขามีถ้า skill มันรี cooldown มาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการลากอย่างนี้ นี่ เห็นปะ อันนี้คือการลากเนาะ โอเคเหมือนเราสาธิตจนโดนลำเยอะ โอเค เรียบร้อย หมดเวลา สไตล์การเล่นของผมก็ประมาณนี้นะอันนี้เท่าที่ผมรู้นะย้ำนะว่าเท่าที่ผมรู้การเล่นเกมนี้มันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้เยอะ แต่ผมเล่นถนัดอย่างนี้เนาะ ด้วยความที่เป็นมือใหม่อะเลยแบบว่า เล่นประมาณนี้อยู่เน้นตีเป็นจังหวะแล้วก็อันนี้ เน้นตีเป็นจังหวะแล้วก็หาระยะแล้วก็ทำการโจมตี skill มา ultimate นี่บันสถานส่วนเรื่องตัวเลขพวกนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะมันตีแรงอย่างนี้ทุกตัวละครอยู่แล้ว อุ้ย นึกว่ามันจะโดนอุตส่าห์ตั้งเคาน์เตอร์ไว้ นี่ เรียบร้อย
そのままでいい。
เราลองลาก skill บางล่างเนี่ย มันจะลากมาไม่ได้เนาะ ที่เหลือเราก็ดำอ๋อแล้วก็ตอนก่อนที่โอบิโตะตีอ่ะ คือเห็นปะเลือดของศัตรูอ่ะมันจะกลายเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ เหมือนมันเป็นสถานะอะไรสักอย่างของโอบิโตะหรอมั้งนะ มันน่าจะเหมือนอันนี้ปะตัดเลือดหรืออะไรพวกนี้ปะ นี่อันนี้คือตีห้าจังหวะ จังหวะที่5มันจะพุ่งไปใส่ตัวเนี่ยอันนี้คือจังหวะที่5จะประมาณนี้ แล้วปิดท้ายสวยๆด้วย ultimate คนนี้น่าจะเป็น bot มั้ง เรียบร้อยปิดแบบสวยๆ เรียบร้อย แรงเลื่อนปะ โอเคเลื่อนแรงเลื่อนแรง โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับ การทดลองเล่นตัวละครอย่างโอบิโตะนะก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าการเล่นของผมนี่ยังเป็นแค่การเล่นของ มือสมัครเล่นเนาะผมมองว่าตัวละครตัวนี้มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เยอะขึ้น รวมไปถึงตัวละครตัวนี้มีตัวละครที่เป็นท่าเคาน์เตอร์ด้วยนะซึ่งหลายๆตัวละครเหมือนจะไม่มีมั้งนะ ไม่รู้นะเฉพาะตัวละครที่ผมมีนะเนี่ยตัวละครผมมีอยู่เพียงแค่นี้อยู่เพราะผมเพิ่งมาเล่นแบบจริงๆจังๆ ก็เลยแบบยังไม่เคยเห็นตัวละครที่แบบมีท่าที่เป็น ท่าเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นเกมนี้แบบยาวๆแล้วเดี๋ยวพอมีตัวอะไรใหม่ๆมาผมก็จะค่อยๆเอามาทดลองเล่นเล่นเนาะ ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะค่อยๆเล่นค่อยๆไปช่วงนี้ก็คือแบบมีหาเกมมาเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยนะ แต่เดี๋ยวเล่นเรื่อยๆนานๆทีก็จะมีคลิปของ Naruto มานะถ้าเกิดว่ามันมีตัวละครใหม่แต่ว่าตัวละครกว่ามันจะมาก็คือมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงเนาะ ซึ่งผมนี่คือเกมนี้มันมีตัวละครแบบว่าเยอะมากๆเลยเนี่ยดูเห็นปะ คือแบบโหเลื่อนมาหลายหน้าแล้วก็คือยังมีอยู่อีกเยอะ คือต้องบอกว่าแม่งมีหลายร่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นซาสึเกะ Naruto ฮินาตะอะไรพวกเนี้ยเนี่ยปะโหแม่งแบบมีเป็นร้อยๆตัวก็ว่าได้เนาะเนี่ยพวกตัวละครภาคโบรูโตะอะไรก็มี เดี๋ยวไว้ผมมีตัวละครพวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆเอามารีวิวทีละตัวทีละตัว ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ